วัดภูเขาทอง เมืองกรุงเก่า พระนครศรีอยุธยา วัดภูเขาทอง เป็นวัดที่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง เป็นผู้สร้าง ภูเขาทอง หรือเจดีย์ภูเขาทอง สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คราวยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ในเวลาที่ประทับอยู่พระนครศรีอยุธยาได้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองใหญ่แบบมอญขึ้นไว้เป็นที่ระลึกเมื่อคราวรบชนะไทย โดยรูปแบบของฐานเจดีย์มีลักษณะคล้ายกับแบบมอญพม่า สันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่อชัยชนะแต่ทำได้เพียงรากฐาน แล้วยกทัพกลับ วัดภูเขาทองนี้หนังสือคำให้การชาวกรุงเก่ากล่าวว่าได้สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระราเมศวรเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและพม่าที่สร้างเพียงรากฐานไว้นะ สมรภูมิทุ่งมะขามหย่องฝีมือช่างมอญเดิมจึงปรากฏเหลือเพียงฐานทักษิณส่วนล่างเท่านั้น เจดีย์ภูเขาทองจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมสองแบบผสมกัน ต่อมากรมโยธาธิการและผังเมืองได้ร่วมกับกรมศิลปากรจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงม้าไว้บริเวณด้านหน้าวัดภูเขาทอง ในบริเวณใกล้เคียงกันกับพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยที่กรมโยธาธิการได้สร้างไว้ เชื่อกันว่าบริเวณนี้เดิมเป็นทุ่งโล่งที่มีการตั้งทัพข้าศึก และเกิดการทำการยุทธหัตถีในหลายครั้งหลายสมัย
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store